วาง เพื่อเป็นการ เคารพ ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์นะครับยังมีมาเรื่อยๆนะครับในเวลาอันมีค่าสิบนาทีนี้นะครับผมก็เรียนให้สาธุชนใจบุญได้รับทราบอีก นะครับเพื่อเป็นการเคารพต่อท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์นะครับผมอดีตเจ้ารองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรธานีธรรมยุตอดีต
ภวะปัจจัยหนุนนำในดวงจิตดวงใจของพวกท่านทั้งหลายที่ได้มา ร่วมกันกระทำขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม่ปราชญ์ทั้งหลายสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ ครับลำดับต่อไปผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณ
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
จำสวยตัวนี้นะ
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาดุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอดุขมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา อุปาทิโนปาทานิยธรรมาอนุปาทิโนปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา สาวิตกสวิจารธรรมาอวิตกวิจารมัตตธรรมาอวิตกวิจารธรรมา เอติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา ดาสเนนะปะหะธรรมาธรรมาภาวนายปะหะธรรมาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหะธรรมาธรรมา ทัสเนนะปะหะธรรมาเหมาอัปมานาธรรมา อาริตารมณธรรมามหากตารมณธรรมาอัปมาณารมณธรรมา เอนะธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา เอจตนิยตาธรรมาสัมมัตตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา มาการมณธรรมามาคเหตุกาธรรมามัคคติปฏิโนธรรมา อุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อาติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปนาธรรมา อาติตารมณธรรมาอนาคตารมณธรรมาปัจจุปนารมณธรรมา อาชตาธรรมาปหิตาธรรมาอาชตาปหิตาธรรมา อาชตารมณธรรมาปหิตารมณธรรมาอาชตาปหิตารมณธรรมา สานิรัสนาสัพปติฆาธรรมาอริรัสนาสัพปติฆาธรรมาอนิรัสนาปฏิฆาธรรมา อารมณปัจจโย อาธิปติปัจจโย อานันตรปัจจโย สามานันตรปัจจโย สาหชตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย โอเรชตปัจจโย อาชาชตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย กามปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มาคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิ คตปัจจโย อาวิคตปัจจโย เอสะอุปสมโมสุโข สัมเพสัตตามรันติจา มาริสุจามริสเร อาเทวะมาริสามิ นาทิเมตสังสโย ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวันทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง สิเม ยติมิตาสภะจเม เอตานังดาทินังดัสสะภุมเวกตามนุสรัง นาหิรุณังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนา นาตังเปตานามัทธายาเอวันติขันติยาตโย อายัญจะโคดาทินาทินาสังฆมมิสุปฏิทิตังเอกรตาหิตายัสสะทานาโสอุปกัปปติ โส ยติธัมโมจายานิยาสิโต เอตานะปุชาจักตาอุรารา อารัญจภิกขุนัมมนุปริณังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปคันติ ปมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติ ภวันตุเต
อาจารย์คงฤทธิ์อัคคธโมวัดป่าศรีรัตนนิมิตร พระ วันทาจันทาโค และพระครูอินทปัญญาภรณ์วัดป่าศรีอุดม
ดีคุณแม่ลำพองดวงแพงคุณศิริลักษณ์นาราคุณ คุณครูยุวพินศรีแสงคุณเทวันนามอุตมะวงศ์ คุณสิริอมรักชาติคุณแม่เอ็มออนธนศรีลังกูล ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสิบท่านครับ
กราบอาราธนาพระเถระดังรายนามต่อไปนี้ได้เมตตาพิจารณา
ดรธนดรพุทธรักษ์นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี นางสาวฉัตรฤดีจากศรีวงศ์รองนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี นายอนุสรณ์กิ่งแก้วณรงค์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายไกรสิทธิ์พุทธธรรม ประธานสภา นายนิธิณนินสทเขตหนึ่งนายสุพจน์วงใหญ่สทเขตสอง
ที่เคารพอย่างสูงทุกรูป ขอกราบเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านสยามสิริมงคล ประธานสายฝ่ายฆราวาส ท่านสราวุธเพชรพนมพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคเพื่อไทยเขตหนึ่ง ประธานกรรมาธิการการต่างประเทศ ดรธนดรพุทธรักษ์ นายกเทศมนตรี นครอุดรธานี ในโอกาสนี้กระผมนายสุปการสารกอง ได้รับฉันทานุมัติจากศิษยานุศิษย์
ยังคือว่ากล่อง
ขอนำเรียนชีวประวัติ ท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์
ยังคือคือรู้จักว่ากล่อง
ปรีชาฝ่ายทาน เดิมชื่อ ปรีชา นามสกุล หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีมะแม ณ บ้านเลขที่ หนึ่งสามสอง บ้านตาลโกน ตำบลตาลเนิ่ง อำเภอสว่างแดนดิน
ตันหนึ่งตันหนึ่งสุด
จังหวัดสกลนคร
ตันหนึ่งโอ้ยหนึ่งกันนะ
บิดาชื่อนายเทียม มารดาชื่อนางคำฝ่ายทาน มีพี่น้องทั้งหมด เก้า คน เป็นชาย ห้า คน และหญิง สี่ คน รายนามดังต่อไปนี้
ตันหนึ่ง ตันหนึ่ง
หนึ่ง นางบุญศรีโคตรปัญญา สอง นางทองดีชูชาติ สาม นายวันนีฝ่ายทาน สี่ นางวารีฝ่ายทาน ห้า นางพิมพาฝ่ายทาน หก นายปัฏฐาฝ่ายทาน ถึงแก่กรรมแล้ว เจ็ด ท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ผู้มรณภาพ แปด นายบรรดาฝ่ายทาน เก้า นายประเสริฐฝ่ายทาน การบรรพชา บรรพชาเป็นสามเณรฝ่ายมหานิกาย เมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่วัดโพน ตำบลกุสุมาน อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร โดยมีพระครูพิทักษ์วรคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ การบรรพชาเป็นสามเณรฝ่ายธรรมยุต เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ที่วัดอาสุรวิหาร โดยมีพระครูทัศนปรีชาญาณ ชมโคสโก วัดป่าสามัคคีธรรม บ้านวัวข้อง ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ การอุปสมบท อุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ณ วิสุงคามสีมา วัดอาสุรวิหาร ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีพระเดชพระคุณ พระอุดมญาณโมลี จันศรีจันททีโป สมัยสมณศักดิ์ที่พระเทพเมธาจารย์ วัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูประสาทสมณการ เจ้าอาวาสวัดอาสุรวิหาร ตำบลหนองบัว อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูปลัดเมธาวัฒน์ วัดโนนนิเวศ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี เป็นพระอนุสาวนาจารย์ วิทยาฐานะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สอบไล่ได้นักธรรมตรีที่สำนักเรียนวัดอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สอบไล่ได้นักธรรมโท สำนักเรียนวัดอาสุรวิหาร อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สอบไล่ได้นักธรรมเอก สำนักเรียนวัดอาสุรวิหาร อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี งานปกครองคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสาม ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดอาจสุรวิหาร ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จนถึงปัจจุบัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหมากแข้ง ธรรมยุต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลหนองบัว ธรรมยุต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม จบหลักสูตรพระสังฆาธิการชั้นสูง ที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระธรรมทูต เผยแผ่พระพุทธศาสนา และได้แต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ธรรมยุต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระวิญญาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงปัจจุบัน เป็นกรรมการตรวจธรรมสนามหลวงชั้นตรี สมณศักดิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูฐานานุกรมของพระเทพเมธาจารย์ วัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ที่พระครูสังฆรักษ์ปรีชาธนปัญโย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นตรี ในพระราชทินานามที่พระครูวุฒิปัญญาภรณ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโท ในพระราชทินานามเดิม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอก ในพระราชทินานามเดิม อาการอาพาธ เนื่องด้วยท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ เคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเป็นระยะเวลาหลายปี ต่อมาจนถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ได้มีอาการอาพาธหนัก ศิษยานุศิษย์ได้นำส่งเพื่อรักษาตัวที่โรงพยาบาล แต่ครั้งนี้อาการอาพาธของท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ไม่ดีขึ้นเลย มีอาการปวดท้องมาก ความดันต่ำ ออกซิเจนในเลือดต่ำ และฉันอาหารได้น้อย ทำให้ท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์มีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย จนถึงรุ่งเช้าของวันพุธที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า อาการของท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ก็ทรุดลง และได้มรณภาพด้วยอาการอันสงบ ในเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที ณ กุฏิของท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ โดยมีศิษยานุศิษย์ดูแลอย่างใกล้ชิด รวมสิริอายุ หกสิบหก ปี สาม เดือน เก้า วัน สี่สิบเจ็ด พรรษา เป็นอันสิ้นสุดชีวประวัติของท่านพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ ขอบคุณครับ
การจากไปของท่าน
โอ
พระค้รูวุฒิปัญญาภรณ์ในครั้งนี้
พูดอ่ะอ่าเพิ่นเป็นอุปัชฌาย์ปีใด
นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่ญาติพี่น้องและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน
สี่สี่
สรรพสิ่งทั้งมวลล้วนไม่เที่ยง
โอ้
เกิดเพื่อเพียงสลายมลายสูญ ใครหลงลืมพันผูกทุกเพิ่มพูน เพราะต้องหมุนไปตามความเปลี่ยนแปลง มีหัวเราะมีชื่นชมมีสมหวัง มีพลาดพลั้งร้องไห้มีหน่ายแหนง ต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนจนสุดแรง มาถึงแหล่งสุดท้ายตายทุกคน หลงตัวตายเหลืออะไรให้โลกบ้าง อันเลือนล่างไร้ค่าอย่าฉงน แต่ชื่อเสียงฝากไว้ให้ปวงชน ตั้งอยู่บนความดีมีคนชม โคกระบือมีดีอยู่ที่เขา อีกช้างเล่ามีงาสง่าสม เป็นเครื่องหมายแทนร่างหลังสิ้นลม โลกนิยมมีค่าราคาแพง ค่าของคนต้องมีความดีช่วย ร่างแม้สวยคันตายเขาหน่ายแหนง เมื่อยังเป็นชอบพอก็เปลี่ยนแปลง มีที่เคยแพงก็เน่าเขาไม่มอง แต่ความดีทุกอย่างที่สร้างไว้ นานเท่าไหร่คงที่ไม่มีหมอง ล้วนมีค่าสูงส่งกว่าเงินทอง คนแซ่ซ้องบูชาทั่วฟ้าดิน ในโอกาสนี้กับผม ขออาราธนาพระเดชพระคุณประธานในพิธี และพระมหาเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรทุกรูป และเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านได้กรุณานั่งในอาการสงบเจริญจิตภาวนา อุทิศส่วนกุศลแก่พระครูผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประธานในพิธี ได้กรุณาทอดผ้าไตรบางสกุล และประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูวุฒิปัญญาภรณ์เป็นลำดับสืบไปขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
เย้มึงไม่ไหม้เลย
และขอกราบอาราธนา พระราชสรโกศล เจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเจ้าวาดวัดโพธิสมภร พิจารณาผ้าไตรบางสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ตัวแบบมากสุดเลย ผู้ใดแน่
ฉันแล้วก็ว่าอาจารย์อึ้งตาม
ตามเฉย ยี่เฉยพักกันยี่เฉย
ฉันสวดผู้เดียวก็ได้เข้ามานะ
บอกมีพรแบบนี้หรอผม
งานพระราชทานเพลิงศพพระครูวุฒิปัญญาภรณ์ยี่สิบเจ็ด
ชัดบ่ผม ครับลำดับต่อไป
ชาติ
ขอพระนาพระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์ปงธรรมสังเวช
กุมภาพันธ์สองห้า ไปธรรมสังเวชมา
ขอกราบ
ไป
รวดเร็วนะครับขึ้นบันไดซ้ายขวาลงด้านหน้าเมื่อพระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์ปงธรรมสังเวชแล้ว ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ ข้าราชการชุดปกติขาวตามลำดับ เมื่อ ข้าราชการชุดปกติขาว วางดอกไม้จันทน์เสร็จก็ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกา ตามลำดับวางดอกไม้จันทน์ที่ด้านล่างนะครับ
อืม เอา ตรงนี้ตอนนี้สองอันเลยตอนนี้
พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกา พระคุณเจ้าและข้าราชการปกติขาวขออนุญาต วางด้านบนนะครับ ก่อนนะครับ
อยู่นี่ละอืมไปมาส่งเลยที่นี่เราคล้องคอย
เมื่อพระคุณเจ้าขึ้นวางดอกไม้จันทน์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยข้าราชการชุดปกติขาว
เอาไปใส่ละเฮา พี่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 
ตามด้วยพี่น้องอุบาสกอุบาสิกาตามลำดับนะครับ
สาธุจังไดเนาะหั่น อันนี้จาตสังขารา อืมไปบอกคนนี้ บอกคนนี้ดิ
บอกคนนี้หลวงพ่อเอ้ย
อ่า ไปแล้วได้ลงพอเอ้ย โอ้คนหลายตัวนี้นะ
ไหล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 
อืม
ไปไปข้าไปหาโยมนั่งอยู่
อืม เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว เมื่อที่บัตรเนี่ย แล้วแล้วเมื่อที่บัตรนี่วะ ห่วยให้ไหนอยู่จังได อืมไปไปไป หลวงพ่อเอ้ย ม่วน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  อืมบ่หลายดอกซ้ำเนี่ย
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธั ส
เมื่อไรบัดนี่
กุศ
แล้วแล้วเด้อ
ลธรรมากุศล ธรรมา
มันคือไม่แนว
อัมพยังกตังธรรมา นัตเมธรรมากุศลายสมิงสมัยเย
ไปเมื่อตัวบัดนี่
ธรรมาวัจรังกุศลังเย ตังอุปันตังโห
ไปเมื่อเมื่อเมื่อบัด
ติโส
ไป เมื่อบ่
มนาสตังสมิงสมัยเย ปัสโส
โอ้
โห
อีหลีตัวนี้
ติละเวเกโก โห ติเยวะ
อืมโอ้เป็นไง
ครับผม สบายดีครับผม
สบายดีเออดีแล้วเขาสบายดี รถจักกิโลก่อ
ฮะ
รถจักกิโล
คือเก่าหั่นล่ะผม
ฮะเอาคือจังจอยโลกแล้ว
ประชาชนทั่วไปนะครับให้วางดอกไม้ที่ทางด้านหน้าของพระเมรุนะครับ
เอ้ารถที่ไหนแล้ววะ ฮะ รถที่ไหนล่ะ เพราะว่ามาจอดที่ละ <laughs>